Hi Charlotte จะไม่เอามะม่วงมาให้แล้วเหรอ น่าใจร้ายมากนะ Take care of yourself. Thank you. บอกคิดถึงก่อนแล้วจะเอาไปให้ คิดถึง <laughs> จัดไปหนึ่งโมเมนต์หวานๆ <laughs> อ๋อ มัน อ๋อ ยังรักกันเลยไหม ยังคิดถึงกันเลยไหม มีไหมความห่วงใย ในยามที่ไกลกัน ฉันรักเธอเหมือนเดิม ยังคิดถึงเธอเหมือนเดิม หัวใจขอคอนเฟิร์ม ไม่มีวันแปรผัน ยังรักกันเลยไหม แม้ห่างไกลกันอย่างนั้น หากเธอยังรักกัน ตอบให้ฉันได้ชื่นใจ เพลงใต้ เพลงใต้ <coughs> ชื่อเพลงยังรักกันเลยไหม เป็นเพลงเก่าแล้ว ชอบมาก เปิดเพลงร้องเพลงอารมณ์ดีใช่